อ้าว เรามาต่อกันด้วยกันแดดของ laeduphang นะคะ เมื่อกี้เราลงครีมสตรอเบอรี่ไปแล้วเนาะ แล้วเราก็มาต่อด้วยกันแดด อ้าว หลุดครับท่าน จะเปิดยังไงเลย โอ้ ได้แล้ว เราปาดเอาที่ฝาก่อนเนาะ เราปาดเอาที่ฝาก่อน จุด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  งั้น เดี๋ยวทาครึ่งหนึ่งก่อน เป็นเนื้อมูสอะชอบมาก เป็นคนชอบอะไรที่ทาแล้วหายไปเลย ไม่เป็นคราบ โอเค เห็นความแตกต่างหรือยัง อันนี้วิดีโอเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม คือน้ำมูสมันซึมเข้าไปเลยอ่ะ มันไม่เป็นคราบ เห็นไหม มันจะไม่เป็นคราบติดที่ขนคิ้ว เพราะบางตัวบางยี่ห้อมันจะเป็นคราบติดที่ขนคิ้วและไรผมของกุ้ง กุ้งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กุ้งจะชอบตัวที่แบบว่าทาแล้วซึมหายไปเลย โอเค เห็นภาพครึ่งหน้าแล้วใช่ปะ มันจะเห็นเลยว่าปกปิด จากเมื่อกี้มีจุดด่างดำแบบนี้ แบบนี้ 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 นี่ปกปิดไปเลย เห็นได้ชัด เดี๋ยวเรามาละเลงอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นคนมือหนักนิดนึง คนอื่นทาเบาๆก็ได้นะ หอมหอม หอมครีมสตรอเบอรี่ติดหน้าเลย อีกหน่อย <laughs> ใครอยากได้ก็ทักมานะ คือมัน มันติดหน้าดี ทาแป้งก็ติดหน้าด้วย สามร้อยเก้าสิบ เนื้อเป็นเนื้อมูส ดู ของเขามีออยรางวัลการันตีไม่ต้องกลัวแพ้ งั้นเอาแค่นี้พอนานเกินไปละ อ่ะแต้มตรงที่มันดำๆหน่อย ปิด ให้หมด โอเค บายบาย เดี๋ยวจะเมคอัพเรา เตรียมตัวออกไปทำงาน ทาหน้าแล้วอย่าลืมลงคอด้วยนะคะ ลงคอด้วยนะ โอเค บายบาย